สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก นี่นะคะพ่อนิ่มก็จะเป็นคนดังแห่ง บ้านไร่ภูหลวงนะคะ
จะติดบ่เหรอ
เนาะเพราะว่าฝนแรงมากไม่รู้จะติดไหม แต่ก็ต้องดังให้เขา ก่อไฟไล่ยุง ก็แล้วแต่พี่นะถ้าจะเอาเข้าคอกก็เข้าได้เลย ไม่รู้จะดังได้ไหมเพราะฝนตกทั้งวันเนาะ พื้นมันเปียกแรงมากเลยนะ เราต้องได้ตักดินแห้งๆมา นี่นะคะกล้วยน้ำว้า ตึงหรือยังเนาะเนี่ย มันขึ้นโคนแล้วค่ะ อันนี้ก้าน้องสาวพ่อนิ่ม เอาไว้เวลาแซมที่ปูกัดหอยกัดนะคะเนี่ยอยากได้ก็มาถอนเอาตรงนี้อีก ถ้าไม่พอ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดขี้ควายกันนะคะ ก็น่าจะใช่นะเนี่ยโอ้เหมือน เหมือนที่คุณแม่พากินเลยนะ อ่ะให้ เอฟ ซี ดูนะคะใช่หรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นขนๆเนาะ น่าจะกินไม่ได้มั้ง แต่เราก็อย่าเก็บนะคะเพราะว่าสวยมากนะคะนี่ อันนี้ถ้าสมมติเราเอาไปปิ้งเนี่ยนะคะ หวานถ้ามันใช่เห็ดขี้ควายของแท้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า นี่คุณแม่ก็จะเก็บดูสิ โอ้สวยมากเลยนี่นะคะ ยังมีอีกนะคะเนี่ย อือหือ ขึ้นดีมากเลย ไหนดูสิ ว้าว ถ้าได้สักสามสิบดอกนี่ พอแกงนะคะทุกคนพบ เนี่ย สังเกตตรงไหนนะ นี่ที่มันเป็นป้องนี่ใช่ไหม โอ้มีบานด้วยนะคะเนี่ย สองดอก เออน่าจะใช่มั้ง โอ้ บานเท่ากระด้งพ่อนิ่มนึกว่าเห็ดอะไรนะพ่อนิ่มบอกว่าเห็ดละโงกหรือเปล่านะคะ โหมีเยอะนะวันก่อนฝั่งนู้น เพราะว่าควายมาขี้ไว้ให้ เอฟ ซี มันก็น่าจะใช่นั่นแหละนะคะนี่ไง โอ้โห มีแต่จุ่มๆนะคะสวยจริงๆ แต่ไม่กินหรอกกลัวโอ้ โอ้โห นี่นะคะ เท่าหน้าเลย <laughs> หักแล้ว <laughs> ยังเหลืออีกนะคะเนี่ย นี่ไงโอ้โห ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย นี่ นี่ไง โอ้ ขาวซะด้วยนะคะนี่ พื้นเขาก็เป็นกีบๆเหมือนเห็ดที่เรากินได้ด้วย แต่ก็จะไม่เอาหรอกนะคะ ไม่กล้ากินแต่เสียดายมากนะคะเนี่ยโอ้โห แล้วก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญด้านเห็ดเท่าไหร่ นู่นนะคะสามสาว อาบน้ำสบายเลย โอ้ เล่นน้ำกัน ก็น่าจะค่ำนู่นแหละค่ะเพราะนี่ไม่ได้มาตามทุกวันถ้าอาบน้ำ เพราะว่าจะใช้เวลานานมากนะคะ เราเล่นให้สนุกก็แล้วกัน เดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวพ่อมาเรียกนะ ถ้าไม่อาบน้ำแมลงเยอะค่ะ โอ้โห ดังไฟก่อไฟติดแล้วนะคะทุกคนเก่งมากเลย ถ้าที่ภูเขานี่ก่อได้ไหมพ่อ ภูเขาง่ายกว่าที่นี่ใช่ไหมอืม นี่นะคะใบขนุนทุกคน เนี่ย ปีนี้ดกมากได้เก้าลูกนะคะ เป็นตั้งแต่ปีแรกแล้ว อันนี้ไม่ใช่นะคะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราค่อยเลื่อยลงอีกเพราะว่าไม่ใช่ไอ้ขนุนเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่เป็นหมากนะคะอันนี้น่ะนี่ใบเขาจะเป็น มันไม่มัน แต่ว่าใบน่ะใบใหญ่นะคะเนี่ย แต่อันนี้น่ะ ของแท้นะคะ ใบเขาจะมันแล้วก็เคี้ยวมากเลยค่ะ ก็เริ่มโตละเพราะมันไปเลี้ยงไอ้ของปลอมนะคะทุกคน นี่ หน่อข่าของเรานะคะเนี่ย แตกยอดเพราะนิ่มขยายโอ้ได้เยอะมากเลยถ้าจะทำเป็นสวนนี่ก็น่าจะได้เพราะว่าฝั่งนู้นแบบเยอะมากเลยนะคะฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้น อันนี้ก็นาน้องสาวพ่อนิ่ม อันนี้ดำแล้วได้เลยนะคะเพราะว่าเขาไม่มีหอยปูก็ส่วนน้อยค่ะ แทบจะไม่มีปูมีหอยเลยค่ะนะคะเพราะว่าเป็นนาโคกนาโพนนะคะของเรานี่เป็นนาลุ่มกำนึงนี่ดึงละ วิธีเอาขาเนี่ยเลาะไปเอาก่อนละสองหน่อสองหน่อก็น่าจะพอลวกละ อือหือ โอ้โห นี่พ่อที่มือพ่อนี่ก็ใช่นี่นั่นแหละเออ เพราะว่าเห็นหน่อเขาอยู่นะข้างบนนะ ไม่รู้ว่าจะดึงได้ไหม
ก็แก่ใช่หรอ
อ๋อไม่เอาก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามีเยอะอยู่ อันนี้เป็นมะพร้าวกะทินะคะเดี๋ยวเราจะรอลุ้นว่าจะเป็นมะพร้าวกะทิไหม นี่นะคะโอ้โห ของอยู่ของกินอยู่รอบบ้าน พ่อใหญ่มากนะนี่อันนี้มัน ปีแล้วใช่ไหมพี่นี่น่ะ ปีแล้วใช่ไหม
เออ
นี่ไงอยู่ติดมือพ่อนี่มันเล็กไปใช่ไหม มันกำลังขึ้นเลยเนาะโอ้ ถ้าไม่มีแรงก็ดึงไม่ได้นะคะอ่าโอ้ขึ้นทั้งหัวเลย ใส่ต้มไก่ นะคะพ่อนิ่มจนได้หอบละ แล้วก็ยาวไปสุดนู่นเลยนะคะ ตอนนั้นน่ะเราขุดข้างหน้าใช่ไหมพ่อไม่มีที่ปลูกก็เลยเอาใส่เลาะไปเนี่ย
จะขยายใหม่อีกเนี่ย
เพราะว่าได้เยอะแล้วเนาะเดี๋ยวจะขยายใหม่อีกพ่อนิ่มบอก วันนี้ลูกชายบอกว่า มีคนมาดูกระท่อมนะ มีคนมาดูกระท่อมนะคะบอกว่าถามซื้อจะขายเท่าไหร่ เอาไปให้คนเลี้ยงวัวที่ภูเขาคนบอกว่า
เขายกขึ้นไปในไหน
เอองงมากเลย
มันอยู่สวนนะมั้ง
แล้วก็เลย ลูกชายบอกว่าเขาขอเบอร์พ่อด้วยว่าพ่อจะขายเท่าไหร่บอกด้วยนะ หนูก็เลยตอบลูกชายไปว่าไม่ได้ขายหรอก เอาไว้พักผ่อน บางทีก็ยังพอได้ต้อนรับ เอฟ ซี ที่มาอยู่นะเนี่ย อันนี้เราก็เอา ผ้าไอ้นี่คลุมไว้นะคะผ้าผ้าเต็นท์ผ้ากันฝนคลุมไว้อยู่ อันนี้ซื้อมาแล้วพ่อนี่บอกว่ารอให้แดดใช่ไหม
เออ
แล้วก็จะคลุมเลยถ้าไม่งั้นมันจะ
เป็นเชื้อรา
เน่ามันจะเปื่อยเป็นเชื้อรานะคะอันนี้ก็นี่
ต้องคุมใหม่
ลมพัด แล้วก็ค่อยเอาออกไปแล้วก็จะคลุมอีกทีนะคะเนี่ย ได้หลายปีแล้วนะคะ ก็ยังสวยงามนะด้านในยังมีที่นงที่นอนอยู่นะ เนี่ย อันนี้ก็เออใช่มีมอดขึ้นก็สุดคุ้มแล้วล่ะ นี่นะคะด้านในทุกคน มีผ้าม่านผ้าอะไรครบหมดที่นอนผ้าคุณแม่เอาขึ้นไปไว้ละ อันนี้คุณแม่มุงหลังคาใหม่นะ เนี่ย ปีนี้แหละ ก็เลยเอาผ้ายางครอบไว้ ก็เลยให้เบอร์นะคะ ป๋าแดงไปพ่อนิ่มบอกเพราะว่าเพิ่นจะขายอยู่เพิ่นเหลืออีกหลายหลัง ส่วนคุณแม่ไม่ได้ขายนะคะเอาไว้พักผ่อน อยากจะนอนฤดูหนาวก็ลงมานอนกระท่อมนะคะอุ่นนะคะทุกคนอุ่นมาก หลังนี้ก็โอเคนะคะอันนี้คุณแม่ซื้อผ้ายางมาแล้ว แต่ยังไม่ได้คุมว่าจะคุมวันนี้ฝนไม่หยุดนะคะก็รอให้พรุ่งนี้น่าจะฝนไม่ตกมั้งเราก็จะได้คุมไว้เลยนะคะ
ติดมาดับไฟต้น
ไฟพี่ก็ติดแล้ว ก็คงจะประมาณนี้แหละนะคะทุกคน ได้แล้วกับข้าวเย็นก็เป็น ลวกข่านะคะกับหน่อไม้ต้มนะคะ ก่อนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ